สวัสดีค่ะนะคะ ก็มาพบกันอีกครั้งงั้นนะคะ ในเพจ Life Insurance by อนิชยาพัฒน์นะคะ ก็เพจนี้นะคะทำขึ้นมาวัตถุประสงค์ของเพจนี้ก็คือนะคะ ให้ความรู้นะคะ ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะ ของบริษัทเมืองไทยประกันชีวิต และก็สำหรับท่านใดนะคะ ที่ต้องการข้อมูลนะคะ หรือมีข้อสงสัยมีปัญหาเกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะ ก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ในเพจนี้นะคะ เดี๋ยวเหน่งจะเข้ามาให้คำตอบก็ต้องบอกว่าใช้ประสบการณ์นะคะ ของตัวเองเนี่ย สิบเจ็ด ปีนะคะ ในธุรกิจประกันชีวิตมาเล่าเรื่องราวให้กับทุกท่านนะคะ ที่อยู่ในเพจนี้ได้ฟังแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์สำหรับหลายๆท่าน ซึ่งบางท่านเนี่ยอาจจะถือกรมธรรม์นะคะ อยู่แล้วอาจจะเป็นของบริษัทเมืองไทยก็ได้ หรือไม่ใช่ก็ได้นะคะ เราก็ได้มีโอกาสมาฟังแล้วก็มาทบทวนผลประโยชน์กันอีกครั้งหนึ่งว่าเออวันนี้เบี้ยประกันที่เราจ่ายไปต่อปีเนี่ยเราได้อะไรกลับมาบ้าง คุ้มครองอะไรเราบ้าง ตรงนี้สำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ถ้าเราไม่รู้ว่าที่เราจ่ายไปเราได้อะไรถูกไหมคะ เราก็ไม่อยากจะจ่าย แล้วมันก็เลยกลายเป็นภาระที่เรารู้สึกว่ามันไม่คุ้มค่าเลยที่เราจะจ่ายนะคะ แล้ววันนี้นะคะ วันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอีกแบบประกันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ วันนี้หนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง แบบประกันนี้ชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะ ชื่อว่าโครงการเมืองไทยข้าราชการสุขสันต์ ต้องย้ำนะคะว่าโครงการนี้นะคะสำหรับข้าราชการเท่านั้นเป็นสิทธิพิเศษนะคะสำหรับข้าราชการเท่านั้น ก็ถามว่ามีข้อดียังไงบ้างละกัน ข้อดียังไงบ้างนะคะ ซึ่งเราปกติเนี่ยข้าราชการเนี่ยจะมีสวัสดิการอยู่แล้วในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลถูกไหมคะ และส่วนใหญ่ก็เราจะได้สิทธิ์ในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลคือรักษาในโรงโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะ โรงพยาบาลของรัฐบาล ทีนี้โรงพยาบาลของรัฐบาลก็จะมีห้องพิเศษถูกไหมคะ มีห้องพิเศษ ห้องพิเศษเนี่ยดียังไงนะคะ ห้องพิเศษก็จะช่วยให้เราอำนวยความสะดวกให้เรามากขึ้นนะคะ การดูแลการรักษาพยาบาลก็ต้องบอกว่าดีมากๆถูกไหมคะ เราก็อยากใช้บริการห้องพิเศษเนาะ แต่บางครั้งอะค่ะ สวัสดิการที่เรามีเนี่ยมันอาจจะไม่เพียงพอถูกไหมคะ ของหน่วยงานที่ให้เนี่ยอาจจะไม่เพียงพอแล้วเราทำไงได้นะคะ กับการที่บางครั้งเราอาจจะต้องไปควักเงินตัวเองมาจ่าย หรือเอาเงินเก็บมาจ่ายเนี่ยก็ไม่คุ้มค่านะ เพราะมันจะเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่ หนึ่งก็เลยมีโครงการดีๆนะคะ ชื่อว่าโครงการเมืองไทยข้าราชการสุขสันต์มาช่วยตรงนี้ ถามว่าวันนี้เอ่อท่านใดสามารถทำโครงการนี้ได้บ้าง เข้าร่วมโครงการนี้ได้บ้าง ก็รับตั้งแต่นะคะ อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีเลย อายุ สิบห้าถึงหกสิบห้า ปีนะคะ แต่ย้ำนะคะ ก็คือต้องเป็นในส่วนของข้าราชการเท่านั้น อาจจะเป็นลูกหลานของข้าราชการก็ได้นะคะ แล้วก็ในเรื่องของค่าห้องเนี่ยค่าห้องเนี่ยเขาให้สูงสุดถึงนะคะคืนละ สามพันห้าร้อย ก็จะมีเรทนะคะตั้งแต่ แปดร้อย หนึ่งพันสองร้อย นะคะ สองพัน แล้วก็ สามพันห้าร้อย แล้วค่ารักษาพยาบาลเนี่ยต่อปีนะคะต่อปีเราก็จะมีที่ แปดหมื่น นะคะ แสนสอง สองแสน แล้วก็สูงสุดถึง สามแสนห้า ส่วนความคุ้มครองชีวิตเนี่ยมีสูงสุดเท่าไหร่ก็ไล่ตามลำดับนะคะเพราะเราเรามีทั้งหมดด้วยกันสี่แผน สี่แผนแผนที่หนึ่งเนี่ยก็คือ หนึ่งแสน แผนที่สองก็คือ สองแสน แผนที่สามก็คือ สามแสน และแผนที่สี่ก็คือ ห้าแสน นะคะ ห้าแสน พูดถึงเรื่องของรายละเอียดของโครงการนี้กันไปแล้วนะคะแล้วก็ต้องบอกว่าโครงการนี้คุ้มครองจนถึงอายุ เก้าสิบ นะคะเกษียณแล้วยังรับความคุ้มครองอีก สามสิบ ปีนะคะตรงนี้นะคะมีมีเขาเรียกว่ามีให้กับทายาทลูกหลานเป็นการสร้างกองกองมรดกเลยนะคะการสร้างกองมรดกตรงนี้มีประโยชน์มากๆเพราะบางทีเรากังวลใจว่าเอ๊ะถ้าเราไม่อยู่แล้วลูกหลานจะลำบากไหมยังไงไหมก็เนี่ยค่ะเป็นการสร้างกองมรดกเออถามว่ามีน้อยนะคะดีกว่าไม่มีถูกไหมคะวันนี้ ห้าแสน อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่มากแต่วันนี้ดีกว่าที่จะไม่มีเลยถูกไหมแล้ววันนี้เราลองมาดูกันว่าแล้วเบี้ยล่ะเบี้ยแพงไหมนะคะเบี้ยประกันที่ต้องจ่ายต่อปีแพงไหมหนึ่งยกตัวอย่างอย่างของหนึ่งเนี่ย ปัจจุบันหนึ่งอายุสี่สิบห้าปีถูกไหมคะสี่สิบห้าปีเนี่ยเบี้ยประกันที่เราต้องจ่ายต่อปีเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะซึ่งวันนี้ถ้าลองเฉลี่ยเป็นเดือนนะคะลองเฉลี่ยเป็นเดือนเนี่ยจะประมาณเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย บาท หนึ่งพันหกร้อย บาทเนี่ยโครงการนี้หนึ่งได้อะไรหนึ่งเลือกโครงการที่สี่เลยโครงการที่สี่ก็คือหนึ่งความคุ้มครองนะคะค่าเอ่อความคุ้มครองการเสียชีวิตเนี่ย ห้าแสน บาทละที่ได้นะคะสองค่าห้องเนี่ยหนึ่งเบิกได้คืนละ สามพันห้าร้อย สูงสุดก็คือทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบวัน แล้วสามในเรื่องของค่ารักษาพยาบาลหนึ่งก็ได้ค่ารักษาพยาบาลต่อปีเนี่ยอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น โดยที่นะคะโดยที่เราอาจจะเลือกจ่ายเบี้ยเป็นรายปีก็ได้เป็นรายปีก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน แต่ถ้าเป็นรายเดือนก็หมื่นเอ่อก็โทษนะคะขอโทษนะคะก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทสามารถหักผ่านบัญชีได้นะคะเห็นไหมคะวันนี้เราไม่จำเป็นต้องเตรียมเงินก้อนใหญ่ไว้เลย สี่แสน ห้าแสน เพื่อมารักษาพยาบาลแต่เราสามารถใช้เงินก้อนเล็ก <coughs> ขอโทษนะคะใช้เงินก้อนเล็กที่เรามีนะคะในการสร้างสวัสดิการก้อนใหญ่ให้ย้ำนะคะอันนี้เป็นพิเศษโครงการพิเศษนะคะชื่อว่าโครงการเมืองไทยข้าราชการสุขสันต์ให้เฉพาะกับข้าราชการเท่านั้นนะคะข้าราชการเท่านั้นแล้วบุคคลธรรมดาล่ะคะที่ไม่ใช่ข้าราชการนะคะจะมีสวัสดิการอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ เหน่งจะมาไลฟ์ให้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเราสามารถใช้นะคะสวัสดิการอะไรได้บ้างอันนี้จะเป็นสวัสดิการแบบเหมาจ่ายแต่วันนี้มา ใช้ในเรื่องของโครงการนะคะค่าราชการสุขสันต์เราจะได้ลดความกังวลใจในเรื่องของค่าใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลส่วนเกินที่เกิดขึ้นที่เราต้องจ่ายเองซึ่งแน่นอนว่าถ้าส่วนเกินที่เกิดขึ้นหลักพันก็น่าจะพอไหวแต่ถ้าวันนี้เกิดเป็นหลักหมื่นหลักแสนล่ะจะทำยังไงนะคะก็วันนี้ค่ะออมแบบง่ายๆนะคะอย่างอายุที่อายุที่บอกคือสี่สิบห้าออมเดือนละ หนึ่งพันหกร้อย หรือเป็นปีปีละ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะคะก็ช่วยทำให้เราอะค่ะคลายความกังวลในสวัสดิก็ทำให้กับครอบครัวสามีเลยก็คือในเกณฑ์ที่ตั้งจนถึง วันนี้ความใจค่ะจะนะคะตอนนี้ต้องถามเนี่ยแล้วทำประกันเมื่อไหร่หนึ่งบอกเลยแต่วันนี้เพราะนะถ้าเราทำเร็วไปดีกว่าฉันเพราะนั่นถึงสุขภาพภาพเราแค่ก็สามารถประกันได้นะคะเบี้ยอยู่ในปกติปกติคนแข็งแรงนะคะเชื่อมั่นว่าจะเป็นที่นะที่แก้ปัญหามวลใจหลายท่านที่ข้าราชการมีสวัสดิการและใจหรือบางท่านเคยแล้วว่าไม่แล้วเราจะเงินสำรองไว้มากเนี่ยแหละค่ะไม่ได้นะคะส่วนนะคะอยากได้ข้อมูลหรือต้องการว่าเราค่อยถูกต้องมาสิ่งที่เราใช่ไหมใช่ไหมแบบไหมนะคะทายมาคุยจะวางในสนะคะส่วนตัวก็ลิงก์ไลน์หรือถ้าไม่คุยกันก็มาคุยกันนะคะลองฟังก่อนนะคะโดนใจในการมาแล้วค่อยไปถ้าไม่ใช่ข้อมูลเพิ่มแต่เพื่อโพสนะคะมีโอกาสการนะทุกๆก็ฟังไว้